อุปกิเลส สิบหก สนิมที่เกิดแต่เนื้อใจ ตอนที่ สิบ ปมาทะ สนิมแห่งความประมาท หนทางสู่ความตาย เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในการเดินทางผ่านอุปกิเลสเก้าหมวดที่ผ่านมา เราได้เห็นสนิมร้ายชนิดต่างๆ ที่กัดกร่อนจิตใจให้เศร้าหมอง ในตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกิเลสข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นผลรวมของกิเลสทั้งหลาย และเป็นสภาวะที่อันตรายที่สุด ที่พระผู้มีพระภาคทรงย้ำเตือนอยู่เสมอ องค์ธรรมนั้นคือ ปมาทะ คำว่าปมาทะ หมายถึง ความประมาท ความเผลอสติ ความเลินเล่อ การปล่อยใจให้ไหลไปตามกิเลส ปมาทะ คืออาการของจิตที่ ขาดสติ คือการดำเนินชีวิตไปโดยปราศจากความระลึกรู้ เป็นการปล่อยให้กาย วาจา และใจ เป็นไปตามอำนาจของความเคยชิน และกิเลส อุปมาให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าชีวิตเปรียบเสมือนการขับรถไปบนถนนที่เต็มไปด้วยอันตราย ความประมาทก็เปรียบเสมือนการหลับในในขณะขับรถ ผู้ที่ขับรถโดยหลับในย่อมไม่สามารถควบคุมรถได้ เขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามีโค้งอันตราย มีทางแยก หรือมีเหวลึก ในที่สุด รถคันนั้นก็ย่อมต้องประสบอุบัติเหตุ และนำไปสู่ความพินาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความประมาทเป็นผลโดยตรงของความมัวเมาหรือมะทะ เพราะเมาในวัยจึงประมาทไม่สั่งสมคุณงามความดี เพราะเมาในความไม่มีโรค จึงประมาทไม่ดูแลรักษาสุขภาพ เพราะเมาในชีวิต จึงประมาท คิดว่าความตายยังอยู่อีกไกล ความมัวเมาทำให้เราหลับตา และความประมาทคือการที่เราขับรถต่อไปทั้งๆที่หลับตานั่นเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ หนึ่ง ความประมาทคือหนทางแห่งความตาย นี่คือพระพุทธพจน์ที่สำคัญที่สุดบทหนึ่งในพระธรรมบท พระองค์ตรัสว่า อปมาโทอมตะปะทัง ปมาโทมัจจุโนปะทัง ซึ่งหมายถึงความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความตายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความตายทางร่างกาย แต่หมายถึงความตายจากคุณงามความดี ผู้ที่ประมาทคือผู้ที่ปล่อยชีวิตไปวันๆโดยไม่ได้สร้างกุศล ไม่ได้ชำระกิเลส ชีวิตของเขาจึงเปรียบเสมือนคนที่ตายแล้ว และในท้ายที่สุด ความประมาทนั้นก็จะนำเขาไปสู่ความตายที่แท้จริง และนำไปสู่การเกิดในอบายภูมิ ซึ่งเป็นความทุกข์ที่ยาวนาน สอง ความประมาทคือรากเหง้าของอกุศลธรรมทั้งปวง พระพุทธองค์ตรัสว่า อกุศลธรรมทั้งหลายมีความประมาทเป็นมูล เพราะอะไร เพราะเมื่อขาดสติ เมื่อประมาท โลภะก็ย่อมเกิดขึ้นได้โดยง่าย โทสะก็ย่อมเกิดขึ้นได้โดยง่าย โมหะก็ครอบงำได้โดยง่าย ความประมาทจึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูเมือง ต้อนรับกองทัพข้าศึกคือกิเลส ให้เข้ามาปล้นสะดมคุณงามความดีของเราได้อย่างตามใจชอบ สาม ความไม่ประมาทคือยอดแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ในทางตรงกันข้าม พระพุทธองค์ทรงยกย่องความไม่ประมาท หรืออัปปมาทะ ว่าเป็นยอดของกุศลธรรมทั้งปวง พระองค์ตรัสว่า รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมประชุมลงในรอยเท้าช้างฉันใด กุศลธรรมทั้งหลายก็ย่อมประชุมลงในความไม่ประมาทฉันนั้น อัปปมาทะคือการมีสติอยู่ทุกเมื่อ มีสติในการทำ ในการพูด และในการคิด การมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา คือการปิดประตูเมืองไม่ให้ข้าศึกคือกิเลสเข้ามาได้ และในขณะเดียวกันก็คือการเปิดโอกาสให้กุศลธรรมทั้งหลาย คือศีล สมาธิ และปัญญาได้เจริญงอกงามขึ้น ปัจฉิมโมวาท คือโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธองค์ก่อนปรินิพพาน ก็ได้ทรงย้ำเตือนถึงหลักธรรมข้อนี้ว่า วยัตถมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ซึ่งหมายถึง สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คือบทสรุปคำสอนทั้งหมดของพระองค์ที่ฝากเอาไว้แก่พวกเรา ในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของชุดนี้ เราจะมาสรุปภาพรวมของอุปกิเลสทั้ง สิบหก ประการ และหนทางแห่งการชำระสนิมในใจให้หมดจด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร